อ่ะตัดสลับกลับมาดูประเด็นข่าวในแวดวงตลาดทุนนะครับ เพิ่มเติม
อืม
ล่าสุดเช้าวันนี้บริษัท BGRIM พาวเวอร์จำกัดมหาชนหรือว่าหุ้น BGRIM นะครับ ได้มีการเปิดเผยข้อมูลผ่านตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยครับ เกี่ยวกับกรณีของบริษัทอมตะ BGRIM พาวเวอร์1จำกัด ซึ่งเป็นบริษัทย่อยที่ BGRIM พาวเวอร์ถือหุ้นอยู่ 50.7%เนี่ยได้มีการเปิดดำเนินการเชิงพาณิชย์นะครับหรือว่า COD โครงการโรงไฟฟ้าใหม่ที่มีกำลังการผลิตติดตั้ง 140 เมกะวัตต์เพื่อทดแทนโรงไฟฟ้าเดิม โดยเริ่มจำหน่ายไฟฟ้าให้กับทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิต แห่งประเทศไทยมาตั้งแต่วันที่ 29 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับสำหรับโครงการดังกล่าวเนี่ยก็ตั้งอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมอมตะซิตี้ที่จังหวัดชลบุรีนะครับ โดยมีสัญญาซื้อขายไฟฟ้า 30 เมกะวัตต์กับทางกฟผครับเป็นระยะเวลา 25 ปี ส่วนที่เหลือเป็นการทำสัญญาซื้อขายไฟฟ้าและไอน้ำระยะยาวกับลูกค้าอุตสาหกรรม ภายในนิคมอุตสาหกรรมดังกล่าว ในส่วนของโครงการ BGRIM อมตะ BGRIM พาวเวอร์1นี่นะฮะคุณสุภชัย
ครับ
ก็เป็นหนึ่งในโครงการ replacement
อืม
replacement ก็คือทดแทนของเดิม
อ่า
ของเดิมที่เป็นพวกบรรดาโครงการ SPP
ครับ
แบบสัญญาแบบ firm เนี่ยนะฮะ
อือฮึ
ที่เป็น cogeneration
ใช่
120 เมกะวัตต์ในอดีตนะฮะปัจจุบันพอ replace แล้วหรือว่าทดแทนกลายเป็น 140 เมกะวัตต์
ครับ
โครงสร้างเดิมเนี่ย 120 90 ขายกฟผ
อือฮึ อ่า
30 บวกไอ้น้ำขายเอกชน
ครับ
cogen นี่มันได้ไอ้น้ำด้วยนะ
อ่าใช่
ใช่ไหมฮะ แล้วพอมาเป็น replacement สัญญาใหม่
อือฮึ
คือได้ต่อไปอีก 25 ปี แต่สัดส่วนที่ขายให้กฟผเนี่ยลดลงจาก 90 เหลือ
ครับ อืม อาๆ
30 นะ 90 เหลือ
ครับ
30 และอีก 110 บวกไอ้น้ำ
อืม ครับ
อันนี้จะเอาไปขายลูกค้าในนิคมอุตสาหกรรม เป็น private PPA
อืมๆ นะครับแหมถ้าดูแบบนี้ก็น่าสนใจนะครับเริ่ม COD ตั้งแต่เมื่อวานนี้ก็คือ 29 พฤศจิกายนนี้คือเอาง่ายๆคือไตรมาส 4 เนี่ยก็จะได้รับส่วนหนึ่งนะประมาณสัก 1 เดือนนะในแง่ของการรับรู้รายได้ส่วนนี้แล้วก็ปีหน้าเป็นต้นไปก็รับรู้เต็มๆจากโครงการนี้นั่นเองนะครับ
ผมว่าอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจคุณสุภชัยครับ
ครับ อือฮึ
ก็เป็นนัยยะของการปรับเปลี่ยนนะครับจากโรงไฟฟ้าเดิมมาเป็น replacement เนี่ย
ครับ
แน่นอนในเชิงของเทคโนโลยีที่นำมาใช้
อืม
การผลิตไฟมันก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นฉะนั้นการมีประสิทธิภาพหรือมี
ครับ
efficiency ที่สูงขึ้นเนี่ย
อือฮึ
นั่นหมายถึงว่าการใช้ก๊าซธรรมชาติ เพื่อผลิตไฟให้ได้1หน่วยเนี่ยมันจะน้อยลง
อืม อ๋ออ๋อๆๆครับ
ฉะนั้นต้นทุนต่อหน่วยมันจะลดลง
ใช่
คือเอาละปัญหาหลักตอนนี้ของพวกบรรดาโรงไฟฟ้าก๊าซเนี่ยคือต้นทุน
ครับ
นะฮะแต่ก็ด้วยเทคโนโลยีใหม่ตรงนี้ก็จะสามารถช่วยทำให้ต้นทุนต่อหน่วยมันปรับลดลงไปได้บ้าง
อือฮึ อืม
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคือการปรับโครงสร้างจากเมื่อก่อน 90 ขายให้กฟผ
ครับ
30 ขายเอกชนในแง่ของความมั่นคงมันมี
อืมๆๆอาใช่
เพราะส่วนใหญ่ขายให้กับรัฐ แต่ตอนนี้พอปรับจาก 90 มาเหลือ 30 ขายกฟผเนี่ย
อือฮึ
แล้วมันจะมีไฟเหลืออีก110 เมก
อือฮึ
เพื่อไปขายเอกชน ผมว่ามันจะเกิดความยืดหยุ่น
อืม
ในแง่ของราคาขายเนี่ยมากขึ้น
อ๋อเพราะราคาขายเอกชนมันก็ถ้าเกิด FT ขึ้นเขาก็ได้ด้วยเหมือนกันถูกเปล่าครับ
นะ ถูก
อา
ผมว่าด้วยสถานการณ์ตอนนี้มันมีความเหมาะสมอย่างยิ่งเลย สำหรับไอ้โครงสร้างตรงนี้เพราะไม่งั้นถ้าขายรัฐเยอะขายรัฐเป็นส่วนใหญ่ถูกไหม
อืม ครับ
มันก็ fix ไปตามสัญญา
อาๆๆๆๆครับ
นะฮะแล้วพอเป็น SPP ด้วยเนี่ย
อือฮึ
แน่นอนไอ้ต้นทุนที่เพิ่มขึ้นเอกชนต้องเป็นคนแบกรับเอง
อาใช่
แต่พอตอนนี้ส่วนใหญ่สัดส่วนใหญ่มันถูกขายให้กับเอกชน
อือฮึ
คือเอกชนต่อเอกชน
ครับ
ไอ้ความยืดหยุ่นของค่าไฟมันจะมีเพิ่มมากขึ้น
อาๆๆครับ
อันนี้ก็เป็นนัยยะที่น่าสนใจนะครับก็แจ้ง
ครับ
COD มาล่าสุดสำหรับหนึ่งใน replacement ของ BGRIM Power ก็ทยอยมานะครับผมเข้าใจว่าเขาน่าจะมีอยู่10 กว่าโครงการที่เป็น replacement ตรงนี้
อืมๆนะครับแล้วก็จะมีอีกสองโครงการกำลังก่อสร้างที่จังหวัดอ่างทองนะก็เป็นโรงไฟฟ้าอีก2โรงที่จะเป็นลักษณะคล้ายคลึงกันเหมือนกันนะครับ